ครับ
ที่ฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็เรียกว่ามาครบ2เลยครับ เพราะว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วนะครับ กับ THERITZ แล้วก็มีสาขาใหม่ด้วยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ก็จริงดีใจมากเลยนะครับที่มีโอกาสมาเพราะว่าเป็น FC คุณหมอฤทธิ์อยู่แล้ว เรานั่งดูคอนเทนต์เขาอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นแบบว่าการประสบความสำเร็จของทาง THERITZ เนี่ยครับก็เรียกว่าเติบโตแบบว่าก้าวกระโดดมากๆในแบบว่า
กับ
5 ปีที่ผ่านมานี่ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 เรียบร้อย
อย่างเรื่องความสวยความงามหรือการดูแลตัวเองเจมส์จะเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆเราเน้นทั้งหมดแหละครับหมายถึงว่าคือเราก็ต้องแบบว่าดูแลตั้งแต่แบบว่าส่วนที่เล็กที่สุดอาหารการนอนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือส่วนอื่นๆเราก็ดูสมมติว่าอย่างหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญแหละถ้าเกิดว่าเราไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญว่าเราควรจะทำอะไรบ้างหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผู้เชี่ยวชาญก็จะแนะนำมาก็เรียกว่ามันจะเป็น best version ของเราเองครับ มันก็จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของในตัวเราเองนั่นแหละ
แสดงว่าคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญคือสำคัญมากในการแนะนำเนาะในการดูแลตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างสำคัญมาก
อย่างเวลาเราตั้งแต่เข้าวงการมามีคนอยากถามว่าอยากหล่อเหมือนเจมส์จิต้องทำยังไงเราต้องแนะนำเขายังไงบ้าง
อยากลองเหมือนเจมส์จิ
อยากหน้าเหมือนเจมส์จิ เราก็ต้องเคยหน้าเราต้องเคยเป็น reference อยู่นะ
ก็ ถ้าหล่อเหมือนผมหมดก็ผมก็ไม่มีงานแล้ว แต่ว่า เราก็สามารถหน้าตาดีได้แบบเป็น way ของตัวเองไง เออ ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็เดี๋ยวหล่อเหมือนผมไม่มีงานครับ
จริงๆมันมีที่ผ่านมามีคนมาถามว่าอยากลองเหมือนพี่เจมส์
ยื่น reference เราแบบจมูกแบบนี้อะไรอย่างนี้ไหม
เออ
คือจริง ๆ ก็มีคนมาถามครับ แล้วก็ถามว่าแบบทำนู่นทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกว่าไม่ คือเราไม่ได้ทำแต่ว่าเราก็แบบแค่แบบว่าดูแลตัวเองแล้วก็รักษาผิวหน้า
เราอยากแนะนำเขายังไงบ้างถ้าเขาเอาเราหน้าเราไปเป็นเลฟ
จริง ๆ ก็ได้ก็ยินดีแหละ ถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาหมดเลยเหรอครับ
เอาบนทางหน้าเรา
เออเขาอยากหล่อเหมือนเจมส์จิไง
หมดเลยเหรอ ครับก็ลองปรึกษากันดู
ไปปรึกษาคุณหมอใช่ไหม
ครับปรึกษาคุณหมอดูครับ
คุณหมอดูหมอดู
ไม่ใช่คุณหมอดูนะหมายถึงว่าลองปรึกษาคุณหมอครับลองปรึกษาคุณหมอเอา
แต่ก็ยินดีอะเนาะถ้าเขาแบบว่าเอ้ยมีคนแบบชอบหน้าเรา เป็นไอดอล
คือจริงๆอ่ะก็แบบดีใจแหละที่แบบว่าหลาย ๆ คนเอาแบบเป็น reference อะไรเงี้ยคือจริงผมก็แอบแบบว่าเห็นมันผ่านบ้างอะไรเงี้ยมีทั้งแบบหน้าจมูกตาคิ้วแบบปากฟันอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างมีบ้างก็คือก็ดีใจที่แบบว่าเอออย่างน้อยเราก็แบบมีหน้าตาบางอันที่ มีคนชอบ
อ่าแล้วจริงๆเราอยากหน้าเหมือนคนอื่นบ้างไหม
ผมเหรอครับ
หมายถึงว่าเออว่าคนอื่นเขาอยากหน้าเหมือนเรามาเราถ้าเราต้องเลือกเล็กได้ สมมติไปเกาหลีหรือว่าไปไหนทำศัลยกรรมหน้าอย่างเงี้ย
จริงๆ เออยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับแต่ถ้าแป๊บๆก็จริงๆผมชอบหน้าแบบหน้าแบบพี่โออ่ะ
หน้าแบบใครนะ
พี่โอ
หน้าแบบมาริโอนะ
มาริโอแบบ ถ้าไงแบบว่าเออดูเด็กตลอดเลยอะไรเงี้ย เขาไม่บอกครับเพราะว่าเขาบอกเป็นเคล็ดลับ
เอาแสดงว่าเขาก็อุ๊บอิ๊บเหมือนกันเหรอ
เขาไม่พิมพ์ครับ หยอกหยอกหยอกไม่ได้ถาม
แต่จริงๆอ่ะหลายคนจะมองว่าพระเอกรุ่นเนี้ยรุ่นเจมส์รุ่นพี่โออะไรเงี้ยหน้าเด็กผ่านไปเท่าไหร่ก็หน้าเหมือนเดิม
เออกินอะไรกินอะไรทำไมมันสตาร์ทอย่างนี้ไว้
เออหน้าไม่เปลี่ยน
ไม่รู้เลยครับ
เออ
ก็กินเหมือนแบบปกตินี่แหละแต่ว่าแต่ว่าก็แปลกอยู่ที่แบบว่าดูเหมือนแบบหน้าสตาฟไว้เพราะว่าเราก็แบบพอเรามีงานรวมๆกันอะไรเงี้ยคือเราก็จะพูดถึงแบบว่าความหลังอะไรเงี้ยไงแล้วเราก็เอารูปมาแบบดูอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นพัฒนาการแหละแต่ว่าก็จะดูแค่โตขึ้นแต่อาจจะแบบยังดูแบบยังดูใช้ได้อยู่
อ่าแล้วเจมส์คิดว่าใครพัฒนาการมาไกลสุด
ยังดูใช้ได้
เวลาเจอกันอ่ะ
เวลาเจอรุ่นรุ่นเดียวกัน
เออ
คือมันมีชื่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่กล้าบอกหรอก
พี่เกดเหรอ
อ่ะผมให้ทาย ผมไม่ได้พูดไงประเด็น
อ่าอ่าอ่า
ใครอะชื่อในใจชื่อในใจแอบกระซิบหน่อย
แต่ ว่าคือพี่เกสตอนเนี้ยคือเขาก็ดูเด็กลง
เออ
สังเกตว่าคือตั้งแต่เขาแบบหลังๆมาเนี่ยในรูปเขาในไอจีเขาตัดผมทรงผมสั้นดูแบบ
อ่า
ดูเด็กอ่ะเข้าใจไหมเออมันดูเท่เลยของเขาอ่ะ
หรือว่าจริง
ครับเป็น GELBOYS เหรอ
เออ
พี่เกสเป็น GELBOY แล้วเหรอ
ใช่เขาทันทุกยุค
เขาอยากเป็น Gen Z เออ
สุดยอดเลยพี่ชายผม
หรือจริงๆพี่เกดเขามีแฟนเขาเลยทำให้เด็กลง
อุ้ย
อุ้ยเธออย่ามีพิรุธ เออ
ไม่ทราบจริงๆเลย
พิรุธไหมอันนี้พิรุธไหม
ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงๆ
เออไม่ทราบจริงๆ
จริงๆเคยถามเขาไหมว่าพี่เกดกดดันไหมเวลาคุณเจอเขาชอบถามพี่เกดมีแฟนยัง
ผมไม่เคยถามเรื่องนี้ครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้วครับใช่เขาแบบเขาสบาย
เพราะว่า
เพราะว่าคนเป็นห่วงพี่เกดไง
ๆคนเป็นห่วงพี่เกสเหรอครับไม่ทราบไม่ทราบจริงๆครับ
อยากให้พี่เกดเป็นคนดูแล แล้วเรา
ดูทำไมแป๊บนึงดูเจมเหมือนไม่อยากจะพูดแต่ไม่พูด
เออ
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วเราแอบบอกผู้ชายไหมเอ้ยแบบ สักนิดนึงน่าอะไรอย่างเงี้ย มีใครดูแลบ้างอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขามีอยู่แล้ว
ไม่ทราบเลยครับเรื่องนี้
แล้วเราอยากให้เขามีไหม เออ
ไม่ทราบเลยครับ
อันนี้คือไม่หลุดเลยครับ
อันนี้ไม่ทราบหรือไม่หลุด
เออไม่หลุดเลยครับอันเนี้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเขาแหละแล้วก็แบบว่าเขาคงแบบ happy ในการแบบว่าใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเขารอวันเปิดตัวทีเดียวใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ทราบเลย
เราแอบเชียร์ป่ะเราแอบเชียร์ป่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ใช่หมายถึงแอบเชียร์พี่เขามีความรักไม่ได้แอบ
แอบเชียร์พี่เขา
อ๋อ
เชียร์พี่เขาเปิดตัวแฟน
จริงๆผมก็แอบเชียร์เขาแหละว่าแบบว่าก็คือแต่ก็แล้วแต่เขาอะไรเงี้ย
แล้วคนนี้เชียร์ไหม
ก็แอบ ไม่ทราบจริงๆเลยครับ
มีสติมากอะเออ ก็คือแล้วแต่เนาะแล้วแต่พี่เกดเนาะเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แต่แล้วแต่เขาแหละ ใช่เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นแบบเป็นไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์เขาอะไร ก็น่ารักดีน่ารักดีผมว่าก็เฟี้ยวอยู่
มาถึงเรื่องเราบ้าง
ครับ
ล่าสุดเจอน้อง
น้อง
เกล
เกลเป็นเกลเป็นเกล
อ๋อเกลครับ
รอบ ที่ฟิตเนสคนก็แบบชมความน่ารักอะไรเงี้ยเราไปออกกำลังกายหรือเราไปเล่นกับน้อง
คือเราออกกำลังกายแค่ชั่วโมงเดียวครับแต่ว่าเราเล่นประมาณครึ่งวัน
เออ
คือจริงๆแล้วก็แบบมีโอกาสแบบว่าเจอแป๊บๆตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นแบบว่า มีเวลาว่างพอดีก็เลยแบบไปเล่นกับ น้องเกลตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนเกลหรือยังนะ
เออ
เดี๋ยวต้องไปถามเกลก่อนไม่รู้เป็นเพื่อนเกลยัง
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเล่นกับเกลจะเหมือนเล่นฟิตเนสในตัวถ้าได้อุ้มถ้าได้ยังไงเออ
แต่ว่าก็ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มตัวน่ารักมาก
เกลเขามีเรียกชื่อเราหรือยังจำชื่อเราได้หรือยัง
เหมือนจะมีคนแบบว่าพูดกรอกๆหูไว้แล้วครับแต่ไม่รู้จำได้เปล่าครับ
เออแต่ออร่าได้อยู่นะอยู่กับเด็กแล้วออร่าได้อยู่นะ
น่ารักใช่ไหมครับ
เออ
เป็นแบบนี้
อบอุ่น
เป็น daddy ได้อยู่เออ
เป็นแบบดี น่ารัก
ยกทรงแบบต้องมีแล้วล่ะ
ครับ
เออ
ยังเห็นภาพตัวเองไหมคะตอนเป็นคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย เราเวลาอยู่กับเด็ก
คือเรียกว่าผมมาจริงๆเป็นคนที่แบบว่าชอบเด็กมากแบบว่า รักเด็กชอบอยู่กับเด็กชอบเล่นชอบใช้เวลาอะไรเงี้ยลักษณะประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าเราก็เลยแบบว่าพอเจอแบบเด็กไม่ว่าจะแบบว่าในยุคไหนวัยไหนอะไรเงี้ยที่ทุกคนเห็นมาอะไรเงี้ยก็แบบว่าค่อนข้างชื่นชอบ
ไปซ้อมมาเป็นไงบ้างพี่เจ ไปเจอไปเลี้ยงมาเรารู้สึกว่า
สู้ได้อยู่ครับสู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่
เออแต่ใจเรานี่คือยังณตอนนี้คือไหวไหมคะถ้าจะมีเลย
ถ้ามีเลยอ่ะผมว่าณตอนนี้น่าจะยังครับจริงๆผมว่าคุยกับเขาเรื่อยๆแหละครับ
น่าจะยัง อ่า
ก็คุยแผนกันอยู่ว่ายังไงแต่ว่าณตอนนี้ก็ ยัง
อ่าคือยังอยากแบบว่าทำงานก่อน
จริงๆก็มีทำงานด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ประมาณนั้น
เหมือนตอนเจอเกล พี่โฟมเขาก็ไปด้วยใช่ไหม
คือพี่โฟมเขาเจอเกลมากกว่าผม ใช่เพราะว่าเขาไปบ่อยแล้วเขาก็เจอตลอด
เออ
ใช่คือคลั่งรักมากคือชอบแล้วก็แบบว่าตัว ของเล่นอะไรเงี้ยครับก็ซื้อไปให้ไอ้ที่เห็นเนี่ยก็เขาซื้อไปให้อะไรเงี้ย
เออ
ซื้อไปเต็มหมดเลยครับ
คือถ้าให้เทียบแล้วโฟมน่าจะโดนตกมากกว่า
โอ้แต่ว่าคือโฟมก็โดนตกจริงครับไม่รู้โดนตกเหมือนกัน
เออ มีมาพูดเพ้อใส่เราไหมก็พันนาเออว่าแบบเอออยากมีอยากมีอะไรอย่างนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี อ๋อยังครับยังครับ
เห็นเกลแล้วอยากมีลูกสาวไหมคะเอออยากมีลูกสาวแบบน่ารักแบบนี้ไหม
เอาที่เราอยากมีลูกสาวแบบ
จริงๆผมชอบลูกสาวคือจริงๆมันได้หมดเลยครับลูกชายลูกสาวเลยคือน่ารักหมดครับชอบหมด
อ่า
ชอบหมดทั้งคู่
รอลุ้นเนาะในอนาคตต่อไป
เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ
ปีนี้เนอะ
ปีนี้ไหม
ปีนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับ
ปีหน้าละกัน
ไม่ติดอันนั้นเรื่องของอะไรของพี่เกสคนละคนกัน
ไม่ทราบ ปีหน้าละกันเนาะ
ปีหน้ายังไม่ทราบครับไม่ทราบ
เออไม่ค่อยรู้เออ
เออ
กาเจมส์เซอร์จ้า
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาเจมส์ภาพนี้แป๊บนึง
อ่ะขอที่